บักหอย อ่ะ มี เอฟ ซี อยู่บ้านเพิ่นสิสั่งลงไปให้แม่เพิ่น สั่งสามกิโล แต่ว่าบ่ทันพ่อพี่น้องผู้ไปเอามาบ่พอยังสิไปเอามาอีก ยังบ่ทันนอนเลยค่ะพี่น้อง
เจ้าบ่ให้เบอร์ข่อยเป็นหยังคือบ่ให้ข่อยจะเสียเบอร์มันเป็นจังได๋คือแพงเลยเสีย เออแพงหรอกให้ไม่นี่ล่ะ โอ้ยแพงหลายข่อยบ่อึดเยี่ยมบ่เพี่
สิส่งไป อ่ะระยองพี่น้องหอยนี่สามกิโลมื้อนี้แม่ครัวสิเอาหอยให้ลูกค้าไปส่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นสิส่งไปให้แม่เพิ่นกิน เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิส่งไปเฮ็ดพันธุ์อ่ะเพิ่นสิส่งไปให้แม่เพิ่นกิน เพราะว่าเพิ่นก็ได้กินกับแม่ครัวประจำเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผพ่อสารคามสำหรับชุดเด่นบนของเพิ่นเฮาสามารถเอาไปเฮ็ดหลักร้อยได้นี่คือพ่อสารคามเนาะนี่คือพ่อสารคามเฮาสามารถเอาไปเฮ็ดหลักร้อยได้เพราะว่าเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่กำหนด เพิ่นก็บ่อ่า สังเกตว่าไปแตะหลักร้อยเด้อล่ะ เพิ่นก็บ่ว่าเด้กับพ่อเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เพิ่นก็คุยกันกับแม่ครัวเพราะว่าทำความเข้าใจกัน สูตรของเพิ่นรู้สึกว่าค่อนข้างแม่นเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมาสองสูตรนี่ นี่สองศูนย์สี่นี่ค่ะพี่น้องสองศูนย์สี่แปดเก้าศูนย์นี่จับกันออกมาเป็นสองศูนย์ลางท่านที่เห็นว่าพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่าตัวข้างพดข้างบนน่ะเป็นหลักหน่วยตัวข้างล่างนี่เป็นหลักสิบเห็นบ่นี่คือสูตรของเพิ่นเพิ่นบอกแม่ครัวแล้วเด้ สูตรนี่แม่ครัวมาย้อนหลังเบิ่งว่า แล้วก็เดินหน้ามาเพิ่นบอกแม่ครัวให้ลงให้ เอฟ ซี อยู่เพิ่นว่ามันเป็นเลขดับเขา แต่ว่าพอว่าพอสิเอามาลงเพราะว่ามันเป็นสูตรเด่นของพอเพิ่นว่าจังซี่บาดนี้เลขดับแม่ครัวก็เลยว่าพ่อคันเฮาเอาเลขดับมาลงมันก็เป็นการเสียโอกาส แม่นบ่แม่ครัวเว้าเด้นี่ บาดนี้พัดออกของเพิ่นอีหลี เออ แม่ครัวก็เลยว่า โอ้ยพ่อคือสูตรนี่คือค่อนข้างแม่นเป็นเลขล่างอย่างเดียว ของพ่อสารคามน่ะ ของเพิ่นน่ะจะเป็นเลข บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิบ่ปะปนกัน เพิ่นก็เมื่อยแล้ว อายุเพิ่นหลายแล้วเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว เพิ่นก็เลยเอาสูตรมาไว้ให้แม่ครัว เพิ่นว่า อ่า เอาไว้ถ้าเบิ่งถ้าแนมเด้อลูกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เออ แม่ครัวก็เลยเอาสูตรไว้ แม่ครัวก็เลยเอาสูตรไว้ บาดนี้งวดที่ผ่านมา เพิ่นก็เฮ็ดบอกลูกลูกอะแม่ครัวก็เฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาพ่อสารคาม บ่ต้องกลับโตเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสูตรหลักสิบเป็นหลักสิบหน่วยเป็นหน่วย เพิ่นให้ตัวเดียวคือตัววิ่ง วิ่ง หน่วยล่าง วิ่งหน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งหน่วยล่าง
ใส่วะ
อยู่นี่ล่ะเฮ็ดงานอยู่
ไม้ก็ไตออกมาผูก
เออ
ไม่สมพนา
แม่น
พวกนี้ใส่วะ
จักบ่เห็นตื่นขึ้นบ่เห็น เห็นกันพอปะแปะ สำหรับผู้วิ่งปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้วิ่งปักหลัก วิ่งหน่วยล่างเก้าตัวเดียว พี่น้อง พ่อสารคามเป็นคลิปแรกที่แม่ครัวได้ลง เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรล่างที่แม่ครัวลงไปนั่นคือสูตรบนเป็นหลักร้อย เอาสำหรับผู้สายวิ่งสายแลนปักหลัก อันนี้ อันนี้เป็นคลิปแรกอย่าเพิ่มเสียเด้อ แต่ว่าให้ให้พี่น้องเก็บไปพิจารณาเบิงตัวเลขก็บ่หลายตัวอันนี้เพิ่นจัดไปที่วิ่งหน่วยล่าง เพราะว่าเพิ่นว่าเอาศูนย์หนึ่งสองไปไว้หลักสิบเด้อแม่ครัว เอาเก้าไว้ที่หลักหน่วย เพราะว่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ฟันถืกอยู่ดิ เพิ่นว่าเอาสองไว้ที่หลัก โอ้เอาศูนย์ไว้ที่หลักสิบ เพิ่นจัดเข้ามาให้แม่ครัวนั่นมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ รอบนี้เพิ่นให้เอาเก้าไว้ที่หลักหน่วยบ้าพี่น้อง กลับโตไว้จักหน่อยในเด้อหาเทียเพิ่นหลงหลงลืมลืมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายปีแล้วเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ตัวนี้ก็ต้องเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองแต่ว่าเพิ่นบอกแม่ครัวว่าเอาเก้าไว้ที่หลักหน่วยว้ายเลขหน่อยๆตัวห้าเทียเหรียญกลับเด้อพี่น้องเด้อบ่มั่นใจแม่ครัวก็บ่มั่นใจเพิ่นคุยคือกันเพราะ <laughs> เพิ่นกะอายุหลายแล้วหาเพิ่นหลงเพิ่นลืมผู้เฒ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแม่ครัวมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่แสดงว่าศูนย์อยู่หลักสิบมาใส่มาใส่สองสามสี่อันนี้เก้าเพิ่นว่ามาหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองสิบ่อยู่หลักหน่วยบ่เนาะพี่น้องเอ้ยกลับในเด้อขันห้าผู้เล่นเด้อเอาเพราะว่าบ่มั่นใจเพราะว่าบ่แม่นบ่แม่นแม่ครัวบ่มั่นใจเด้ย่านเพิ่นหลงย่านเพิ่นหลงย่านเพิ่นลืมเพิ่นก็เว้าอยู่พ่อก็แฮ่งหลงหลงลืมลืมเพิ่นว่าจั่งซี้เอาแต่ว่าก็ซาเพิ่นเถอะว่าแต่เพิ่นเฮ็ดตัวเลขให้เฮาถูกเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อสารคามชุดล่างไม่ต้องกลับตัวว่าสัตว์แต่ว่าโอ้ยอย่าอย่าวางสั่นเด้อพี่น้องกลับไปเนี่ย เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่แหมเลขสามตัวต้องมาอยู่หลักหน่วย อันนี้ศูนย์หนึ่งสองต้องอยู่หลักหน่วยหรือเปล่าประมาณนี้ล่ะ เอาจังไดกับเบิ่งสักก่อนหาจะเล่นกะกลับตัวไว้จักหน่อยแน่เด้อ เอาวิ่งหน่วยล่างเก้าตัวเดียว จับคู่มีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าพ่อสารคาม กดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่าในเด้อเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นก็ยังมีกำลังใจมาเฮ็ดตัวเลขให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาขอบบุญขอบคุณพ่อสารคามที่ฝากตัวเลขแนวทางมาทางช่อง เพิ่นก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากทำบุญทำกุศลบ่อายุเพิ่นหลายแล้วเพิ่นว่าเอาเพิ่นบ่มีโอกาสที่จะได้มาทำบุญเพิ่นก็อยากทำบุญทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะทำบุญให้คนที่อยากได้หรือว่าอยากมีกินมีใช้ก็ได้บุญเหมือนกันอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ